ขออวยพรความสำเร็จจงประสิทธิแด่ผู้ที่ทำดีอยู่เสมอ ขอสวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะทุกๆคนที่ติดตามนะคะ channel ของบุ๊กนะคะหรือทำดีต่อไปเถอะนะคะ ใน EP นี้นะคะหรือว่าในวิดีโอนี้เนี่ยนะคะบุ๊กก็จะมาในรูปแบบของหัวข้อที่มีชื่อว่า สาสน์จากพระศิวะเจ้า ถึงคุณผู้สวดบูชา นะคะเพราะว่าใน ปีที่ผ่านมา ในเหตุการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ผู้ศรัทธาทุกท่านนะคะไม่ว่าคุณจะศรัทธาในพระเจ้าองค์ไหน นะคะหรือแม้แต่ศาสนาใดนะคะ บุ๊กเชื่อว่านะท่านได้ยินนะคะเสียง พูดของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณบางคนอาจจะรู้สึกถึงแต่บางคนอาจจะไม่รู้สึกถึงนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะบุ๊กเสมือนเป็น ทางผ่านนะคะทางเชื่อมโยงนะคะที่จะสื่อสารนะคะให้กับตัวคุณได้รับทราบว่า พระองค์ท่านนะคะ อยากจะบอกอะไรถึงคุณที่สวดบูชาท่านและอ้อนวอนท่านอยู่เสมอไม่เคยขาดนะคะ มาดูชุดแรกก่อนนะคะชุดแรกนะคะที่ บุ๊ก <coughs> จะสับออกมาเป็น5ใบนะคะว่า องค์พระศิวะเจ้านะคะ พระมหาเทพนะคะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่เคารพบูชาของท่านหลายๆคนนะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะโดยเฉพาะเลยนะคะ5ใบนะคะขอ5ใบก่อนนะคะ มาแล้ว <coughs> นะคะ5ใบแรกนะคะก็ มีทั้งหมดนี้นะคะ มี2ถ้วยนะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็มี เด็กนะคะ หรือวัยรุ่นนะคะวัยแรกรุ่นถือเหรียญนะคะ The Chariot แล้วก็วัยแรกรุ่นนะคะ ที่เป็นเด็กผู้ชายเนี่ยถือถ้วยด้วยนะคะอันที่จริงเนี่ยท่านอยากจะบอกว่า ในเรื่องของชีวิตคู่นะคะในเรื่องของชีวิตคู่ซะส่วนใหญ่แล้วก็ การเพียรพยายามนะคะการเพียรพยายามที่ จะพาตัวเองไปพึ่งพาผู้อื่นนะคะหมายความว่าอย่างไรนะคะท่านไม่ได้บอกว่า อยากให้คุณไปพึ่งพาผู้อื่นมากนัก นะคะแล้วก็คุณควรถ้าคุณคิดจะพึ่งพาใครจริงๆควรจะพึ่งพาคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าคนที่ร่วมหัวจมท้ายกับคุณนะคะอย่างเช่นคู่สามีภรรยานะคะที่ รู้จักกันมานานละแต่งงานกันมานานละนะคะคุณควรที่จะฟังเสียงเตือนนะคะฟังเสียง ห้ามและฟังเสียงทัดทานของภรรยาบ้างของสามีบ้างของคู่ชีวิตของครอบครัวพี่น้องคนสนิทหรือแม้แต่ฝาแฝดก็ได้เหมือนกันนะคะฝาแฝดก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ ที่ท่านให้ ฟังคำเตือนของบุคคลใกล้ชิดนะคะที่เขาเกิดมาเพื่อคุณน่ะเพราะว่า เขาไม่มีทางที่จะคิดร้ายกับคุณได้ หรือบางทีบางครั้ง คุณโดนใส่ไฟ คิดว่า คนที่เขาเกิดมาเพื่อคุณร่วมบุญทำกันมากับคุณเนี่ยนะคะทำให้คุณตกที่นั่งลำบากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคนมาใส่ไฟไว้ก่อนเหมือนทำให้ครอบครัวคุณแตกแยกอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะท่านเป็นห่วงมานะแล้วก็ ท่านได้พูดถึงบางคนที่ ยึดติดกับความรักมากเกินไปด้วยนะคะท่านแนะนำนะคะให้คุณออกไปแสวงหาปีกวิเวกแสวงหาความสันโดษเสียบ้าง นะพระองค์ท่านบอกมาอย่างนี้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการคบหา การรู้จักบุคคลใหม่ๆหรือว่าคุณผู้เป็นคนที่กำลังเติบโตอยู่ในวงสังคมนะตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่ามี นิมิตหมายที่ดีมีเส้นทางที่จะเจริญเติบโตไปต่อได้นะคะเพียงแต่ว่าด้วยคุณเป็นเด็กนะคะด้วยคุณเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มคนสาวไฟแรงนะคะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยบุ่มบามมุทะลุนะคะ อุปสรรคฉันก็ไม่กลัวนะคะฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันมีความมั่นใจในตัวเองมากพอแต่ว่านะคะ คุณควรที่จะ ทำการใดโดยที่ถี่ถ้วนมากกว่านี้รอบคอบมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อัศวินม้าศึกเนี่ยนะคะ ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าชีวิตจะมีอุปสรรคเยอะเพียงแต่ว่า ด้วยคุณเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะคุณอาจจะ ไป ตัดสินใจผิดมากกว่านะคะ เพราะว่าบางคนนะคะสำหรับสมัยนี้เนาะคนหนุ่มคนสาวนะคะก็เชื่อเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเรื่องสำนักต่างๆเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรที่จะ ฝึกจิต ศึกษานะคะว่าใครเนี่ยนะคะเป็นคนที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณจริงๆนะคะและเมื่อรู้แล้วนะคะจงยอมรับและหยุดนะคะ ที่จะไปแสวงหาเพิ่มนะคะแล้วก็ คือควรสวดบูชาท่านอย่างหนักอะนะเหมือนที่เราเคยดูหนังอินเดียอะไรประมาณนี้นะคะที่มีเรื่องราวของท่านขึ้นมานะคะเพราะว่าคนที่บูชาท่านอย่างหนักเนี่ย อย่างไรก็ได้รับพรและท่านก็มีเมตตามากพอนะคะที่คนที่เคยมีสัมพันธ์ เขาเรียกว่าอะไรบุญสัมพันธ์ในอดีตกับท่านนะคะหรือเคยเป็นบริวารนะคะเคยอยู่ณเขาไกรลาสอย่างเงี้ยนะคะท่านก็เมตตาหมดทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอขยับขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็มาดูไพ่ชุดสีฟ้านะคะว่าท่านอยากจะบอกอะไรอีกบ้างนะคะ เพื่อให้เรื่องราวมันชัดเจนมากกว่านี้นะคะเพื่อให้เรื่องราวชัดเจนมากกว่านี้ขอ5ใบค่ะ ไพ่ถ้วยเอาไพ่ถ้วยค่อนข้างเยอะเหมือนจะเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ คือคุณผู้ที่สวดบูชาท่านอยู่แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนว่า คือคุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองอะนะคะว่าท่านอะ อยู่ปกปักรักษาคุณนะคะอยู่ช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วนะคะท่าน ให้ตามที่สมควรจะได้นะคะหรือบางสิ่งบางอย่างบางครั้งนะคะคุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้ในการที่จะ มั่นคงและศรัทธาต่อท่าน เพราะว่าคุณรู้สึกว่า ทำไมฉันทำแล้วถึงยังไม่ดีพอหรอฉันยังเชื่อมั่นไม่พอหรือเปล่าฉันยังปฏิบัติน้อยเกินไปหรือว่าฉันต้องเดินทางไปต่างประเทศไปยังสถานที่ที่เป็น สถานะสถานบูชาท่านจริงๆหรือเปล่านะคะท่านถึงจะมองเห็นฉันที่จริงแล้วท่านมองเห็นคุณทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าท่านเป็นเหมือน ในณตอนนี้นะคะณตอนนี้นะคะท่านคือฤาษี ที่ใฝ่หา ทางสงบนะคะอยู่ในที่สงบลุ่มลึกแล้วก็ลึกลับมากนะคะเพราะฉะนั้น ท่านก็เลยไม่ได้ออกมานะคะช่วยเหลือลูกหลานของท่านมากเท่าไหร่นักหรือว่าผู้ศรัทธาต่อท่านมากเท่าไหร่นักเพราะว่าท่านกำลัง ใช้คำพูดง่ายคือกำลังจำศีลกำลังภาวนานะคะของท่านอยู่นะคะท่านยังอยู่ในช่วงนั้นนะคะไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้ยินท่านไม่รับรู้แต่ท่านเป็นคนที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นท่านไม่สามารถที่จะหยุดกลางคันและออกมาช่วยเหลือได้นะคะ ไม่ใช่ว่าท่านไม่รับรู้ท่านรับรู้นะคะเนี่ยท่านรับรู้นะคะเป็นความรู้สึกรับรู้นะแล้วก็ ท่านมักจุดประกายให้คุณอยู่เสมอบางคนมีเซนส์ถึงท่านถึงขนาดที่ว่าแค่เพียงจ้องมองรูปนะคะความรู้สึกหดหู่ทุกข์ท้อใจมันก็หายไปนะอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันยืนยันว่าคุณและท่านสื่อสารถึงกันนะคะแล้วก็นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะแม้ว่าคุณจะสวดภาวนามากเท่าไหร่หรือว่าคุณจะเป็นคนที่ทำดีมากเท่าไหร่แต่ว่าคุณรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่ได้ดีสักทีนะคะมันเป็นเพราะ ความเท่าเทียมนะคะอาจจะเป็น สิ่งที่เคยทำมาในอดีตมันร้ายแรงนะคะ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะพยายามทำความดีเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะคะมันยังไม่อาจกบทับกันได้คือมันยังกึ่งๆมันยังคงเสมือนกันแต่ว่าท่านก็ช่วยให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีงามที่มันสมควรกับตัวคุณนะคะหรือสมควรในโชคชะตาของคุณที่คุณจะได้รับคือบางคนเกิดมาเนี่ย ไม่ใช่บางคนสิอันนี้เป็นความเชื่อของบุ๊กนะคะว่าเกิดมาด้วยกรรมที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ในอดีตเพราะฉะนั้นนะคะ ท่านช่วยได้ เท่าที่ วาสนาของคุณจะสามารถรับได้ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะแล้วก็10เหรียญเนี่ยนะคะ อย่างไรแล้วเนี่ย คุณ ชีวิตก็ยังมีความสุขแล้วก็สมบูรณ์ มนุษย์สมบัติ แล้วไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในบ้านหรือชีวิตรัก ยังไงคุณก็เหมือนคนที่แบบ เจอเนื้อคู่อยู่บ่อยครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงความว่า คุณจะเจ็บจากความรักมาหลายครั้งแต่ว่าในสุดท้ายแล้วคุณจะเจอเนื้อคู่นะคะแล้วก็เป็นคู่ที่มีความสุขครอบครัวมีความสุขนะคะคือ10เหรียญเนี่ยมันเป็นความสุขที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ10เหรียญเป็นความสุขที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอใช้ไพ่ชุดนี้บ้างนะคะว่า มีอะไรจะเจาะ ลึกเข้ามาอีกนะคะเพราะบางคนนะคะ เหมือนเรียกได้ว่าแบบ อาจจะไปเชื่อนะคะ สิ่งต่างๆมากเกินไปนะคะ ว่าเป็นท่านอะไรอย่างเงี้ยนะ ใบนี้มานะคะมี8ถ้วย นะคะ8ถ้วยนะคะที่ตกไปเมื่อกี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะ8ถ้วย8เหรียญ10เหรียญอีกแล้วเห็นไหมคือคนที่บูชาท่านน่ะยังไงมันก็ได้เจอความสุขแต่บางทีบางครั้งอ่ะด้วยความรู้สึกว่าแบบเราเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์อ่ะเนาะเราก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างบางครั้งบางทีนะคะ กับการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยในสิ่งที่คุณน่ะได้ขอท่านไปด้วยนะคะซึ่งท่านก็รับรู้แต่ว่าคุณจะได้มาตอนไหนนะคุณจะได้มาตอนที่ท่านน่ะออกจากการถือศีลจำศีลแล้ว นะคะซึ่งบุ๊กก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าจะเป็นช่วงนั้นแหละท่านกำลังบำเพ็ญนะคะท่านกำลังบำเพ็ญอยู่เพราะฉะนั้น กว่าที่คุณจะได้คุณก็ต้องรอนะคะ หรือถ้าคุณ ไม่ได้นึกแบบ ต้องเจาะจงเป็นท่านเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถอธิษฐานถึงบริวารได้นะคะ ท่านก็สามารถให้คุณได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากว่าท่านจะออกมาก็ชีวิตมนุษย์ก็นิดเดียวนะคะสั้นนิดเดียวไม่รู้ว่าท่านจะออกจาก การ บำเพ็ญตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีบางครั้งอาจจะมีปางของท่านปางใดปางหนึ่งก็ได้ที่ไม่ได้บำเพ็ญนะคะแล้วก็ยังคงช่วยเหลืออยู่นะคะ การช่วยเหลือและการ ให้ได้มาซึ่งพรที่ขอเนี่ยยังไงมันก็มาถึงคุณนะคะเพียงแต่มันต้องใช้เวลานะคะแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อที่จะปฏิบัติแล้วก็สวดอ้อนวอนนะคะ คือบางคนเนี่ย ได้ยินคำว่าสวดอ้อนวอนแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องพยายามอะไรเลยเหรอคือสวดอ้อนวอนอย่างเดียวแล้วก็จะได้ตามที่ขอทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอคือจริงๆแล้วนะคะการสวดเนี่ยมันเป็นการ สรรเสริญเป็นการสรรเสริญเป็นการยกย่องบูชาท่านเท่านั้นนะคะส่วนคุณจะได้หรือคุณไม่ได้คุณต้องลงมือทำด้วยนะคะท่านถึงจะส่งผลให้คุณได้นะคะคือถ้าคุณไม่มีความตั้งใจที่จะทำอะไรขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะท่านก็คงจะ อำนวย ผลให้คุณไม่ได้นะคะเหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จเร็วตั้งแต่ชีวิตอายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเนี่ยแหละนะคะลงมือทำแล้วท่านอำนวยผลทำเหมือนกับเร่งให้ได้ผลเร็วขึ้นแบบนี้นะคะเหมือนติดสปีดติดไอพ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่จะ พูดนะคะถึงความเร็ว นะคะท่านยังบอกอีกว่านะคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะ การไปเรียกสวนไร่นานะคะหรือว่าคนที่ทำอาชีพนะคะเกี่ยวกับการทะเลนะคะ การประมงนะคะการเกษตรนะคะการเลี้ยงสัตว์ อาชีพที่ต้องใช้อาศัยฝีมือนะคะเป็นหลักพวกนี้ที่ทำให้คนเนี่ย ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็อยู่ในวิถีของคนที่ ไม่ต้องแสวงหาวัตถุมากมาย มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากนะคะท่านบอกว่า คือคุณลองมองไพ่ทั้งหมดนะคะอันนี้แบบบุ๊กเสียดายมากเลยอะ บุ๊ก ทำขาแบบ คือมันใกล้เกินไปนะคะมันก็เลยดูไพ่ได้ไม่หมดคือคุณจะเห็นว่า ไพ่อุปสรรคอะไม่มีเลยนะคะสำหรับคนที่สวดบูชาท่าน เป็นแค่ความนอยในตัวคุณแล้วก็เป็นความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมยังไม่ส่งผล นะคะทำไมยังไม่ส่งผลฉันทำมาขนาดนี้ฉันรู้สึกถึงบุญสัมพันธ์กับท่านฉันรู้สึกว่าตัวเองมีฌานบารมีของท่านฉันรู้สึกว่า เนี่ยฉันเปิดดูตำราฉันก็รู้ว่าฉันมาแต่เขาไกรลาสอะทำไมฉันถึง ยังไม่ได้ ดีชีวิตยังไม่เจริญขึ้น นะ ตรงนี้เนี่ย ท่านบอกมาว่า บางคนอย่างแรกเลยคือเป็นตามแรงกรรม นะคะแล้วก็เป็นไปในตาม การกระทำ ที่ หยุดบ้างเบื่อบ้างทำไม่สม่ำเสมอบ้าง อะไรเงี้ยนะคะบางคนอาจจะไม่ทำทุกวันบางคนอาจจะทำทุกวันพระแต่ก็ถึงวันพระบางพระก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยขาดขาดหายหายกระท่อนกระแท่นสำหรับบางคนแต่บางคนคือดีมาก ศรัทธาในพระองค์มากๆ ส่งผลดีต่อคุณมากๆไม่ใช่ว่าคุณมาผิดทาง นะถ้าคุณได้เจอคลิปของบุ๊กแล้วขอให้เชื่อว่าคุณไม่ได้มาผิดทางคุณไม่ได้ศรัทธาผิดองค์คุณไม่ได้รู้สึกไปเอง นะคะ ท่านบอกมาประมาณนี้นะคะสำหรับคุณ โดยเฉพาะคือไพ่ชุดสีเขียวคือออกมาดีมากนะคะและท่านก็ให้ผลในเรื่องของการทำมาหากินนะคะมากกว่าการโชคลาภเสี่ยงดวง มากกว่าการที่คุณจะมี การได้อะไรมาโดยง่ายเกินไปนะคะหรือการที่มัน กระทบกับสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกแบบเอ้ยทำไมคนนั้นรวยเร็วจังคนนี้แบบ ทำไมชีวิตเขาดูมีความสุขจังจริงๆก็ มันเป็นกรรมของแต่ละคนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นในข้อแรกนะคะที่ ทำไม ฉันหลงทางหรือเปล่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าแล้วก็ทำไมฉันคิดว่าฉันมั่นใจแต่ว่า ยังชีวิตยังไม่ดีขึ้นนะคะก็บุ๊คคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้คำตอบไม่มากก็น้อยนะคะในการส่งสารครั้งนี้เพราะว่าท่านก็พูดถึงในเรื่องนี้นะคะพูดถึงในชีวิตคู่พูดถึงชีวิตครอบครัวนะคะท่านอยากให้คุณมีความสุขแล้วก็ ใส่ใจคนในครอบครัวด้วยนะคะมัน10เหรียญขึ้นมาพร้อมกันคือมันที่สุดของความสมบูรณ์ความสุข เงินทองเงินตราถึงไม่ใช่มหาเศรษฐีแต่คุณก็มีความสุขแล้ว โหดีมากเลยอะเอาจริงๆนะดีมากเลยแล้วก็ คุณแค่ต้องแบ่งเวลาไปปฏิบัติเพิ่มเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะลด อะไรนะลดทิฏฐิในตัวลดความอยากได้ในตัวลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีประมาณนั้นนะคะสำหรับ สาสน์จากพระศิวะเจ้านะคะก็มีประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่า มีสิ่งใดอยากรู้เพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะหรือว่าอยากรู้ในหัวข้อใหม่ๆนะคะ อยากรู้อะไรอยากรู้สารจากใครนะคะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะถ้าเกิดบุ๊กมีโอกาสนะคะถ้าเกิดท่านให้โอกาสนะคะให้บุ๊กได้สื่อสารนะคะบุ๊กก็จะมาทำคลิปนะคะแล้วก็ต้องขออภัยมากๆนะคะบุ๊กไม่ได้ที่จะ ทำลายความเชื่อของใครหรือว่าไปลบหลู่ความเชื่อของใครนะคะอันนี้บุ๊กพูดในลักษณะที่เป็น ไพ่ขึ้นมาจริงๆนะคะแล้วก็เราดูได้ประมาณนี้นะคะอันนี้คือความสามารถของบุ๊กแล้วนะคะยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าบุ๊กพูดไม่ดีพูดไม่เข้าหูหรือว่าไปบิดเบือนความเชื่อของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะบุ๊กก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะอภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันถึงตอนนี้นะคะขอให้ทุกคนที่เชื่อมั่นนะคะและศรัทธานะคะในองค์ท่านนะคะจงมีความสุขนะคะและทำต่อไปในสิ่งที่ดีงามนะคะสวัสดีค่ะ